ข่าวด่วนนะทุกคน พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านสายเปย์สุดๆนะครับ มอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย 20,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับ เราก็คงจะได้เห็นบรรยากาศครับทุกคนนี่เลยพ่อช้างครับได้มีการกางเงินออกมาครับ แบงค์เทาเนี่ยโอ้โหแบบเพียบกันเลยทีเดียวนะครับ มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นรางวัลน้ำใจ ให้กับลูกสาวเนี่ยนะครับทุกคนในวันเปิดฤดูกาลจำนวนเงิน 20,000 บาท นอกเหนือจากนั้นแล้วนะทุกคนก็มีทางด้านแฟนๆนะครับที่ได้มีการฝากพ่อช้างครับเป็นมาลัยน้ำใจมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆครับสำหรับพ่อช้าง ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อช้างกันเรียกได้ว่าพ่อช้างครับทุกคนศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยนอกเหนือนะทุกคนจากจะเป็นพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋งไปโดยปริยายแล้ว ก็ยังมีการหางานเรียกใช้คำว่าหางานมาให้น้องกับทางด้านองค์กรด้วยนะครับนั่นก็คือการที่นะครับทุกคนรับงานรีวิวมาจากสีเบเยอร์ครับทุกคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วครับทุกคนพ่อช้างเนี่ยติดต่อมาเนี่ยสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคนกับสีเบเยอร์กับน้องอุ๋งอิงแล้วก็องค์กรครับทุกคนแล้วก็วันนั้นเราก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะครับกับการไลฟ์นะทุกคนซึ่งมีพ่อช้างเนี่ยร่วมด้วยกับสีเบเยอร์กับบริษัทโฮมวันนั่นเองครับทุกคนซึ่งโอ้โห ก็ได้กลายเป็น Talk of the Town ไปทั่วประเทศนะครับคนเนี่ยก็เข้ามาชมกันติดมาแรงกันเลยทีเดียวในตอนนั้นเรียกได้ว่าพ่อช้างก็เป็นบริษัทคู่บุญเนาะสำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านครับซึ่งภาพแรกเลยนะครับที่เราได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสร้างบ้าน ก็เป็นภาพที่ถ่ายคู่กับพ่อช้างนั่นแหละครับทุกคนเนาะซึ่งตอนนั้นก็คือกลายเป็น Talk of the Town นะครับนักข่าวก็เอาไปทำข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเราก็จะได้เห็นรูปพ่อช้างเนี่ยตั้งแต่ถ่ายคู่กับน้องมาครั้งแรกเลยก็ถือว่าปังมาพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน นอกเหนือจากจะเป็นพ่อฮักแล้วเป็นสายเปย์แล้วนะครับพ่อช้างเนี่ยก็เป็นคนที่สร้างบ้านให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยความมาตรฐานคำว่าศรีสะเกษสร้างบ้านครับทุกคนคำว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องทำออกมามาตรฐานอยู่แล้วนะครับพ่อช้างก็ทำด้วยใจจริงๆแจกแจงทุกรายละเอียดใครไม่เข้าใจตรงไหนพ่อช้างอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้กับการทำบ้านให้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนไม่ว่าจะเจอเรื่องดราม่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่พ่อช้างเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่เขามีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขามีหลักฐานเขามีสิ่งต่างๆที่เขาทำให้กับน้องอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำบ้านให้กับอุ๋งอิ๋งด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วทำด้วยความใส่ใจเนี่ยอันนี้ได้ใจ FC แฟนคลับไปเต็มๆอย่างที่บอกว่าวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับพ่อช้างเนี่ยทำออกมาได้ถึงมากๆทำสุดนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจว่าทำไมพ่อช้างเนี่ยถึงมีลูกค้าเยอะแยะมากมายที่มาใช้บริการพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับนะ เรียกได้ว่านะครับปังไปพร้อมๆกับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยสำหรับ พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็บริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยก็จะได้เห็นพ่อช้างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมาถ่ายคลิปวิดีโอเนาะให้กับพวกเราได้ชมกันตลอดเวลาที่สร้างบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับเราจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับของการทำบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ว่าได้ครับทุกคนสำหรับพ่อช้างเขาก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับวันนี้เนี่ยทุกคนขอชื่นชมพ่อช้างจริงๆนะครับทุกคนที่อยู่คู่กับอุ๋งอิ๋งมาตลอดแล้วก็ถ้าทุกคนยังจำเหตุการณ์นี้ได้เนาะตอนนั้นอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไปทำบุญไปช่วยเหลือคนด้อยโอกาสนะครับเป็นคุณยายท่านหนึ่งที่อยู่กับลูกสาวตามลำพังใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็พ่อช้างก็พบว่าคุณยายเนี่ยไม่มีบ้าน พ่อช้างก็ไปร่วมทำบ้านให้ครับทุกคนร่วมด้วยกับครอบครัวของน้องนะครับสร้างบ้านให้กับคุณยายที่เร่ร่อนคุณยายที่แบบว่า ไม่มีที่พักอาศัยหรือที่พักอาศัยไม่ 100% พ่อช้างเนี่ยก็จะนำโครงการของตัวเองเนี่ยไปร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็รวมถึงการซื้อถังออกซิเจนนะครับให้กับทางด้าน เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะทุกคนคือเขามาขอความช่วยเหลือพ่อช้างก็ยื่นมือไปช่วยครับทุกคนนี่คือความใส่ใจนะครับของ พ่อช้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับทุกคนที่ทำดีให้กับน้องมาโดยตลอดนะครับอันนี้มิ้มต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับและวันนี้แฟนๆเนี่ยก็ ส่งข้อมูลข่าวสารนะครับมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ย ได้ชมกันนะครับทุกคนตลอดเวลากันเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆสำหรับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านคืออุ้มอิ่มอยากไปอยู่นะอยากไปศรีสะเกษอยู่แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปอยากจะไปเยี่ยมบ้านน้องคืออาจน่าจะต้องเป็นขึ้นบ้านใหม่ทีเดียวเลยแหละทุกคนเนาะคืออยากจะไปฝากตัวเป็นลูก บ้านศรีสะเกษนะครับไปเป็นลูกพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะคืออยากจะไปแบบว่าไปเยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนคือเราเนี่ยเห็นแต่ในภาพเนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละว่าบางทีอุ้มอิ่มเนี่ย เป็นคนเกรงใจนะครับบางทีแบบไม่กล้าที่จะแบบไปเลยคืออยากให้น้องพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนอกเหนือจากจะมีโอกาสพิเศษจริงๆถึงอยากจะไปจริงๆน่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่แหละที่อุ้มอิ่มอาจจะได้ไปที่บ้านน้องเนาะอยากไปเห็นบ้านคือเห็นแต่ในรูปคือพ่อช้างทำบ้านน้องดีมากเลยนะทุกคนเอาจริงแบบ การทำบ้านเนี่ยช่วงนี้คือแบบราคาสูงนะแต่พ่อช้างเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้กับของน้องเนี่ยโดยคุ้มค่าที่สุดกับเงินที่จ่ายมาจริงๆอ่ะนะครับสำหรับพ่อช้างเนาะแล้วก็เขามีทีมที่แบบครบครันนะครับเวลาที่มาทำบ้านให้กับหรือว่ามาทำรั้วให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือแบบจัดช่างมาแบบเต็มจริงๆมาเป็น 10-20 คนอ่ะมารุมแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับสำหรับพ่อช้างเนาะนะทุกคนเนี่ยด้วยความใส่ใจของพ่อช้างก็เลยได้ใจ FC แฟนคลับนะครับไปเต็มๆกันเลยทีเดียว นะครับ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ขอชื่นชมพ่อช้างอีกหนึ่งครั้งเนาะที่พ่อช้างเนี่ยได้มีการมอบมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนวันนี้น้องก็กำลังจะเดินทางไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ แฟนๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็น เขาแบบว่าอยาก นะครับเขาอยากแบบว่าเจออุ๋งอิ๋งแล้วที่โดมแล้วก็ อยากเห็นบรรยากาศของน้องเนี่ยเข้าห้องอัดแล้วเนาะทุกคน นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ นะครับให้กับอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะในส่วนของอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ขอให้ ทุกคนวันนี้โชคดีนะครับวันที่16นะครับอย่างที่อิ้มนะบอกไปแล้วเนาะก็จะมีเลขธูปของพี่บ่าวโทนนะครับเมื่อเช้านี้บอกทุกคนไปแล้วนะครับหวังว่าพ่อพ่อแม่จะจดเอาไว้เนาะ452 452เป็นเลขต้นไม้มงคลที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเลขต้นไม้มงคลนะครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ เนาะให้กับอิมข่าวกระแส นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ขอชื่นชมพ่อช้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับที่มอบมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋ง 20,000 บาทเย้ เป็นกำลังใจนะครับให้กับลูกสาวด้วยวันนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับไปที่โดมสาวน้อยอย่างปลอดภัยนะครับ